กลับมาช่วงนี้ 18:59 น.อยู่ด้วยกันต่อกับนิวข่าวค่ำนะคะ ช่วงนี้ติดตามความพร้อมของเจ้าหน้าที่ตำรวจในการดูแลกลุ่มผู้ชุมนุมในการชุมนุมใหญ่พรุ่งนี้ที่ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะคะ ในวันนี้ค่ะก็มีการประชุมนำโดยทางพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมคณะนะคะ มาประชุมกันที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมค่ะ ซึ่งการประชุมครั้งนี้เนี่ยนะคะไม่อนุญาตให้ผู้ไม่เกี่ยวข้องเข้ารับฟัง แล้วก็ไม่มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อด้วยนะคะ บรรยากาศนั้นเป็นไปอย่างเคร่งเครียด ทางพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่า วันนี้ก็เป็นการประชุมตามวงรอบปกติ รับนโยบายมาจากท่านนายก ซึ่งสั่งมาให้ใช้กฎหมายอย่างมีประสิทธิภาพ จะไม่มีการใช้กำลัง แต่จะใช้หลักรัฐศาสตร์ควบคู่ด้วย และการจัดจุดคัดกรองบริเวณมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และเกาะรัตนโกสินทร์แยกคอกวัว ก็จะปฏิบัติหน้าที่ร่วมกับหน่วยงานอื่นๆ อย่างเช่นกระทรวงสาธารณสุขก็จะมาคัดกรองวัดอุณหภูมิ เพื่อให้เป็นไปตามพรก.ป้องกันการแพร่ระบาดโควิดค่ะ ซึ่งมีการระวังภัยนะคะไม่ให้มีบุคคลที่ 3 มาสร้างสถานการณ์ เพื่อให้การชุมนุมนั้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ อย่างไรก็ตามก็เป็นเรื่องปกตินะคะเวลามีคนมารวมตัวกันมากๆตำรวจก็ต้องหาข่าวว่าจะมีภัยเข้ามาหรือไม่ ก็เป็นหน้าที่ของตำรวจจะต้องระวังไม่ให้เกิดภัยแทรกซ้อนค่ะ ซึ่งทางน.1 เองนะคะพลตำรวจโทภัคพงษ์พงเพตรา ท่านก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่มีอะไรน่าห่วง ยอมรับว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีรายงานในเรื่องของการขออนุญาตจัดชุมนุมนะคะ ทางผบ.ตร.ก็กำชับว่าไม่ให้ใช้ความรุนแรง แล้วก็ย้ำเรื่องของการดูแลความปลอดภัยจะต้องเป็นไปอย่างเข้มงวดค่ะ
มันก็เป็นแนวทางการปฏิบัตินะฮะในสถานการณ์ต่างๆก็มีการสมมุติมีกำหนดกรอบการปฏิบัติให้เป็นไปตามภายกรอบของกฎหมายแค่นั้นเองนะเป็นเรื่องภายในของเจ้าหน้าที่ตำรวจ นะฮะก็เน้นดำเนินการภายในกรอบของกฎหมาย
มีแล้วล่าสุดได้มีการประสานกับทางกลุ่มผู้ชุมนุมบ้างหรือยังฮะเรื่องที่จะมี
ก็เขายังไม่ได้แจ้งการชุมนุมนะครับ นายก ยังครับ ยังครับ
ขออนุญาตพี่เดี๋ยวไปติดต่อครับ
ขณะเดียวกันค่ะผู้บัญชาการทหารบกได้สั่งเตรียมแผนป้องกันสถานที่ราชการอย่างกองบัญชาการทหารบกนะคะพร้อมกับมีการกำชับเจ้าหน้าที่ค่ะให้เกลี้ยกล่อมและก็หลีกเลี่ยงเรื่องของการเผชิญหน้าด้วยเนื่องจากสถานการณ์การชุมนุมในวันที่ 19 กันยายนนี้ฝ่ายความมั่นคงประเมินว่าการเคลื่อนขบวนของกลุ่มผู้ชุมนุมมาที่ทำเนียบรัฐบาลเพื่อจะส่งตัวแทนเข้ายื่นข้อร้องเรียนแต่หากกลุ่มผู้ชุมนุมจะบุกเข้าทำเนียบรัฐบาลนั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจ3กองร้อยตรึงกำลังสกัดให้อยู่แค่บริเวณสะพานมัฆวานรังสรรค์ซึ่งเป็นไปตามกฎหมายการชุมนุมที่ต้องอยู่ห่างจากทำเนียบรัฐบาล 50 เมตรและเขตพระราชฐาน 150 เมตร จึงคาดว่าการเคลื่อนขบวนของกลุ่มผู้ชุมนุมจำนวนมากต้องผ่านบริเวณหน้ากองบัญชาการกองทัพบกซึ่งเป็นเส้นทางผ่านไปยังทำเนียบรัฐบาลโดยพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ท่านผบ.ทบ.ได้มีการสั่งให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเตรียมแผนตั้งรับป้องกันสถานที่ราชการโดยเฉพาะพื้นที่ภายในกองบัญชาการกองทัพบกซึ่งถือเป็นสถานที่สำคัญล่อแหลมต่อการบุกรุกสถานที่ทั้งนี้ได้นำรถประชาสัมพันธ์ปฏิบัติการด้านจิตวิทยามวลชนติดโทรโข่งพร้อมรถบรรทุกฉีดน้ำและกำลังเจ้าหน้าที่ทหารส่วนหนึ่งในการปฏิบัติการทางจิตวิทยาเหมือนในอดีตซึ่งเคยมีกลุ่มผู้ชุมนุมกปปส.ได้พังประตูบุกเข้ากองทัพบกมาแล้วซึ่งการป้องกันพื้นที่ในครั้งนั้นไม่ประสบความสำเร็จมาแล้วก็ตามแต่ก็มีความจำเป็นที่จะต้องป้องกันการบุกรุกสถานที่ราชการซึ่งถือว่าผิดกฎหมายมาคราวนี้หากกลุ่มผู้ชุมนุมจะพยายามใช้พลังมวลชนบุกเข้ามาในพื้นที่ก็จะมีเจ้าหน้าที่ใช้โทรโข่งเพื่อจะชี้แจงให้เกิดความเข้าใจในเบื้องต้นโดยปฏิบัติการนี้จะหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับกลุ่มผู้ชุมนุมอย่างเด็ดขาดนอกจากนี้บริเวณประตูหน้ากองทัพบกและด้านหลังได้มีการติดตั้งเครื่องกีดขวางแบรีเออร์ป้องกันรถที่จะบุกเข้ามาพร้อมกับติดตั้งลวดหนามรอบพื้นที่ด้วยค่ะ
เนื่องจากการชุมนุมที่จะเกิดขึ้นหลายฝ่ายกังวลเรื่องของมือที่3นะคะซึ่งก็จะเข้ามาร่วมสังเกตการด้วยนั่นก็คือในส่วนของประธานคณะอนุกรรมาธิการการปกครองของสภาคุณสมคิดเชื้อคงนะคะท่านก็บอกว่าในเรื่องของการชุมนุมของกลุ่มนักเรียนนิสิตนักศึกษาที่จะมาร่วมชุมนุมที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในวันพรุ่งนี้เนี่ยทางคณะทำงานก็จะติดตามการชุมนุมจะตั้งเต็นท์ของคณะทำงานและเปิดรับลงทะเบียนสำหรับผู้ต้องการร่วมสังเกตการณ์ก็จะดูแลผู้ที่มาร่วมชุมนุมทั้งด้านสุขอนามัยการรักษาพยาบาลการถูกคุกคามรวมถึงคดีความด้วยก็ฝากเจ้าหน้าที่ดูแลเรื่องของมือที่3ที่อาจจะประสงค์ร้ายเข้ามาสร้างความวุ่นวายโดยยืนยันนะคะว่าส่วนตัวไม่ได้เข้าข้างฝ่ายใดแต่จะช่วยเหลือและดูแลประชาชนทุกกลุ่มค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะก็มีความเคลื่อนไหวจากคุณเอ๋ปรินาไกลคุปค่ะซึ่งได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook แล้วก็พาดพิงไปถึงคุณหญิงหน่อยสุดารัตน์เกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทยด้วยหลังจากที่ก่อนหน้านี้เองคุณหญิงหน่อยก็ออกมาพูดแล้วก็โพสต์ข้อความทำนองที่เหน็บท่านนายกจากการแถลงเมื่อวานนี้ว่ามุกตื้นเกินไปเรื่องนี้ทำเอาคุณเอ๋ปรินานะคะมีการโพสต์ข้อความบอกว่าสุดารัตน์สนับสนุนม็อบสุดารัตน์ไม่รับผิดชอบต่อสังคมวันนี้เราเห็นสุดารัตน์ในภาพที่ไม่สนโลกไม่สนความปลอดภัยไม่สนสภาพเศรษฐกิจมุ่งหวังแต่จะสนับสนุนการล้มล้างรัฐบาลที่มาจากประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขจนกลายเป็นคำถามว่าเป็นการกระทำเพื่อหวังผลความนิยมทางการเมืองหรือไม่ อยากจะเป็นนายกจนตัวสั่นหรือไม่ทั้งที่ในพรรคตนเองคนไม่ชอบเยอะไม่ยอมรับเยอะหรือแปลง่ายๆว่าคนในพรรคยังไม่เอาแล้วประชาชนจะเอาหรือการโจมตีพลเอกประยุทธ์กำลังจะแพ้ปรินาขอประกาศและขอให้จำใส่สมองและกะโหลกว่าพลเอกประยุทธ์ไม่มีวันแพ้เพราะพระสยามเทวาธิราชจะปกป้องคุ้มครองคนดีคนทำงานหนักคนรักชาติบ้านเมืองทำอะไรท่านไม่ได้หรอกพลเอกประยุทธ์ไม่ได้แพ้อะไรทั้งนั้นอย่ามาปากดีท่านเป็นห่วงและอยากให้ประชาชนปลอดภัยหากฟังนายกบ้างเห็นแก่ประเทศชาติและความปลอดภัยของประชาชนอย่ามาแซงทำเป็นไม่รู้ว่าการระบาดระลอก2ที่เกิดขึ้นในหลายๆประเทศอาจกำลังเกิดขึ้นในประเทศไทยภายหลังการชุมนุมในวันที่ 19 กันยายนนี้ซึ่งหากคิดว่าการชุมนุมปลอดภัยอย่าลืมเอาลูกและสามีไปชุมนุมกับเธอด้วยแล้วกันและหากวันที่ 19 นี้เกิดการระบาดรอบ2นายกไม่โทษเด็กอยู่แล้วและจะไม่มีใครโทษเยาวชนทั้งนั้นแต่สังคมจะประณามนักการเมืองทุกคนที่อยู่เบื้องหลังและอยู่เบื้องหน้าม็อบอย่างเธอค่ะ
โอ้โห ไม่รู้ว่าคุณปารีณานี่ไปทานอะไรมานะคะ จัดหนักจัดเต็มซะเหลือเกิน
ค่ะ ทุกถ้อยคำด้วยนะคะขณะเดียวกันก็มีความเคลื่อนไหวจากคุณศรีสุวรรณจรรยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยค่ะออกมาโพสต์
ค่ะ
Facebook เหมือนกันพร้อมระบุข้อความบอกว่าเตือนด้วยความหวังดี 6 พรรคฝ่ายค้านที่ประกาศหนุนม็อบ 19 กันยายนระวังว่าจะเข้าข่ายความผิดตามมาตรา 92 วงเล็บ 2 พรบพรรคการเมืองปี 60 โทษหนักถึงขั้นยุบพรรคค่ะ
ค่ะ ขณะที่คุณหมอวรงค์เองนะคะ กลุ่มไทยภักดีก็ได้โพสต์ Facebook นะคะ เพราะว่าหลายคนอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ แล้วกลุ่มไทยภักดี 19 กันยายนนี้จะไปทำอะไรนะคะ คุณหมอวรงค์ก็เลยโพสต์ชี้แจงค่ะ ได้บอกว่าสื่อชอบมาถามว่า 19 ถึง 20 กันยายนจะทำอะไร 19 กันยายนจะเดินทางไปนครศรีธรรมราช เพื่อเตรียมงานพบปะสมาชิกไทยภักดีและพี่น้องชาวใต้อีกหลายจังหวัด 20 กันยายนมีกิจกรรมประชุมสมาชิกไทยภักดีและผู้สนใจที่โรงละครสนามหน้าเมืองนครศรีธรรมราช เวลา 12 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาโดยบอกว่าให้ติดตามไลฟ์ที่เพจไทยภักดีประเทศไทยค่ะ
ค่ะ 19 และ 20 กันยายนนี้มีหลากหลายกิจกรรมเลยนะคะหนึ่งในกิจกรรมคือจะเชิญชวนคุณผู้ชมรับชมสารคดีดีๆจากทาง New 18 ค่ะในเรื่องเจนมีกระทบไหล่วัยวาวุ่นค่ะต้องบอกว่าเด็กหลายๆคนเขาอาจจะมีความคิดโอ้อวดมองตัวเองเป็นเหมือนบิลเกตคนต่อไปแล้วก็มีเด็กมากมายที่อยากจะได้บางสิ่งบางอย่างโดยปราศจากการพยายามอย่างเต็มที่หรือว่าอาจจะใช้เงินพ่อแม่เนี่ยจ่ายไปเรื่องทั้งของการเรียนแล้วก็สิ่งที่พวกเขาเนี่ยอยากจะได้อยากจะทำแต่นั่นก็เท่ากับว่าเป็นการผลาญเงินพ่อแม่นั่นเองเรื่องราวจะเป็นอย่างไรจะเข้าใจเด็กเจนมีมากน้อยขนาดไหนติดตามรับชมได้เลยนะคะในสารคดีเรื่องเจนมีกระทบไหล่วัยวาวุ่นออกอากาศในวันที่ 19 ถึง 20 กันยายนเวลา 4 ทุ่มหมายทรายจาก Next Step ที่ New 18 ค่ะ